วิธีกดคูปองนะคะ ก็จิ้มลิงก์ค่ะ แล้วก็ล็อกอินด้วยอีเมลและ password ที่เราเข้าบัญชี OneLike ก็ไปกด add to cart นะคะ กดใส่ตะกร้าค่ะ ช่วงนี้มันจะหมุนช้าๆนะคะ ระบบจะซื้อจะช้านิดนึง เพราะว่าแพลตฟอร์มเชื่อมต่อกับอะไรคาดเดากันออกไหม คิดว่าน่าจะเป็นปุ่มให้คนภายนอกมาซื้อ แล้วก็กดรูดบัตรเครดิตนะคะ ก็มีอะไรให้ลุ้นตลอดเวลาค่ะ มันจะช้าก็ให้มันช้าไป เราก็ใจเย็นๆนะคะ มีเงินได้เงินเท่ากับมีศักยภาพ เพราะฉะนั้นศักยภาพเนี่ยเราได้มาง่ายๆ มันก็ต้องได้มาจากความอดทนค่ะ อ่ะ คราวนี้ก็จิ้มไปที่รถเข็นเห็นเลขหนึ่งไหมคะ มันสำเร็จ success ละ อ่ะ เราก็กดรถเข็นค่ะ อันเนี้ยเราก็กด proceed to check out เห็นไหมคะหนึ่งใช้เงิน สิบสามจุดห้าสี่ วิทห้าสิบสอง ดี เอส ซี พี ลำไย สามกิโลอ่านให้เรียบร้อยนะคะ ติดต่อร้านค้าเรียบร้อยแล้ว กดค่ะนะคะมันต้องใช้เงินเท่านี้ go to check out สีเหลืองค่ะ อันนี้ที่อยู่ผ่านไปเราเลือกที่อยู่จะส่งนะคะ ผ่านไป แล้วเราก็กด next ค่ะ ถ้ารับที่สถานที่ก็กด pick up at location เราก็ไม่ต้องจ่ายที่ค่าส่งนะคะ อันนี้ค่าส่ง ร้อยแปดสิบ บาทนะลำไย สามกิโลแช่แข็ง ส่งแบบแช่แข็งนะคะ ค่าส่งมันเลยแพง อืม ทีนี้เราจ่ายด้วย เอ ซี พี ตัวนี้ใช่ค่ะ แล้วเราก็มีมียูโรอยู่แต่เราไม่เอานะคะ เราติ๊กเราโอนเงินข้างนอกนะคะ เพราะว่ายูโรยังต้องใช้เยอะช่วยเพื่อนย้ายไป Polygon เห็นไหมคะ เรากด Bank Transfer หรือถ้าเรามียูโรอยู่เรากด cash ก็ได้เห็นไหมคะ กดเลือกปุ่มได้ตามใจชอบค่ะ มันจะบอกเลยว่าตังเราเหลือเท่าไหร่นะ อันนี้ ดี เอส ซี พี นะคะ ประเทศไทยยังใช้คริปโตไม่ถูกกฎหมาย ใช้ DealShaker Credit Point ไปก่อนอะกด next นะคะ อันนี้ร้านค้าจะต้องมียูโรให้หักค่าธรรมเนียมด้วยนะคะ ให้ระบบหักค่าธรรมเนียมด้วย ถ้าร้านค้าไม่มียูโร เรากดไปอะค่ะ มันก็จะ cancel สีแดงนะ เออกด submit นะคะ ให้มันขึ้นสามขีดค่ะ สามขีดแล้วเออ เรียบร้อยเห็นไหมคะ เออ เนี่ย กดสำเร็จ เห็นไหมคะ อยากจะรู้ เออกดสำเร็จนะ เรียบร้อยแคปหน้าจอไปให้ร้านค้าเลยค่ะ ส่งของรับของนะคะ หน้าที่เราก็มีอยู่แค่เนี้ยช็อปให้เก่งช็อปให้คล่อง อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นส่งที่อยู่ก็ช้อปปิ้งเรียบร้อยนะคะ อีเมลจะเด้งมาบอกเลยว่าเราช้อปปิ้งอะไรไปสำเร็จแล้วเห็นปะอืม ง่ายไหมคะ สบายๆเนาะ เงินมีไว้ใช้นะคะ กอดไว้ไม่ใช้ไม่ใช่เงินนะคะ